พวกคอเพลงเนี่ยคงจะได้ยิน คำว่าดา endorphin เอ็นโดฟินนี่มันแปลว่าอะไร ที่จริงก็คือ เอนโดฟินนี้เป็นต่อม ใต้สมองส่วนหน้า ต่อมใต้สมองส่วนหน้า ที่ ไอ้ต่อมเนี้ยมันจะเกี่ยวกับอารมณ์ ช่วยให้ รู้สึกตื่นตัวและมีความสุข เขาถึงตั้งชื่อเขาว่า เป็นคนที่ทำให้ กระฉับกระเฉงและมีความสุข ถ้าคนไหนที่ ต่อมนี้ไม่ค่อยจะดีมันก็มีแต่ทุกข์ เป็นต่อมใต้สมอง แต่มันอยู่ส่วนหน้า รูปร่าง ก็เป็น คล้าย เม็ดถั่วลันเตาอ่ะ มีขนาดเล็ก เป็น เรียกว่า เป็นฮอร์โมนอีกทีหนึ่งที่มาจาก ต่อมใต้สมองส่วนหน้าเป็นฮอร์โมนนะ เอนโดฟิน ฮอร์โมน